เสียงร้องไห้สะอื้นของเด็กชาย ดังก้องในลานวัดเก่า ใต้ร่มโพธิ์ที่ไหวใบอยู่เหนือศีรษะ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงยืนฟัง สายตาจับจ้องร่างเล็กที่มือยังชี้ไม่หยุด ริมฝีปากสั่นสะท้านบอกซ้ำว่าต้องขุดตรงนี้ รอบข้างมีชาวบ้านมายืนมุง เสียงซุบซิบปนเสียงสวดมนต์แผ่ว แสงไฟฉายสาดไปโดนจีวรพระรูปหนึ่ง ที่ยืนห่างออกไปในเงามืด กลิ่นธูปลอยคละคลุ้ง แต่ใต้ดินกลับส่งกลิ่นชื้นเน่าโชยมาแตะจมูก มือคนงานเริ่มเสียมจ้วงลงดิน ดินสีดำชื้นกระเด็นเลอะรองเท้าตำรวจหญิง พระรูปนั้นยกมือพนม แต่ดวงตาภายใต้เงาผ้ากลับจ้องนิ่ง เด็กชายสะอื้นแรงขึ้น เมื่อเสียงเสียมกระทบดินดังขึ้นเรื่อย หาหะ เสียงเสียมกระทบดินดังตูบ ตูบ เศษดินกระจายเปรอะกางเกงคนขุด เด็กชายเบิกตากว้างน้ำตาอาบแก้ม ขุดลึกกว่านี้อยู่ข้างใต้ เสียงเด็กสั่นเครือมือเล็กชี้จุดเดิมไม่ยอมลด ตำรวจหญิงก้าวเข้าไปใกล้ ส่องไฟฉายลงหลุมที่เริ่มเห็นเป็นโพรง กลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้นจนชาวบ้านต้องเอาผ้าอุดจมูก คนขุดสองคนสบตากัน ก่อนจะเสียมลงแรงกว่าเดิม เสียงโลหะกระทบของแข็งใต้ดินดังแกรก หัวหน้าเหมือนเจออะไรครับ เสียงคนงานบอกตำรวจหญิงชะโงกมอง ปลายไฟฉายสะท้อนวัตถุบางอย่างสีหม่น เด็กชายสะอื้นหนักกว่าเดิม สายตาจ้องไม่กระพริบ พระรูปนั้นยกมือจับลูกประคำแน่น ริมฝีปากพึมพำบทสวดเสียงเบา เอามือขุดเลยเร็ว ตำรวจหญิงสั่งเสียงเข้ม คนงานใช้มือแหวกดินโคลนดำเปื้อนเล็บจนช้ำ เสียงหายใจของชาวบ้านข้างหลังกระชั้น ใครบางคนยกโทรศัพท์ถ่ายคลิป ไฟแฟลชวาบใส่ใบหน้าพระในเงามืด ใต้ดินโผล่ผ้าขาวบางส่วน ผ้าที่เปื้อนดินและคราบน้ำแดงคล้ำ เด็กชายกรีดร้องลั่น เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้จริงๆ ตำรวจหญิงชะงัก หันขวับไปมองพระรูปนั้น ดวงตาพระหลุบต่ำไม่สบตาใครสักคน พระคุณเจ้ารู้เรื่องนี้หรือเปล่า ตำรวจถามเสียงแข็ง พระไม่ตอบมีเพียงเสียงสวดลอดไรฟัน ลมค่ำคืนพัดใบโพธิ์ร่วงลงทีละใบ เหมือนมีใครอีกคนเฝ้ามองอยู่จากในความมืด เสียงคนงานอุทาน หัวหน้า มีเชือกมัดนี่มันคนจริงๆ ไฟฉายสะท้อนเงาผิวซีดใต้ผ้า กลิ่นสาบเน่าโชยแรงกว่ากลิ่นธูปที่ลอยคลุ้ง เด็กชายกอดอกตัวเองแน่น หันมามองตำรวจน้ำตาคลอ ยังมีอีกในห้องนั้นในกุฏิ มือพระกระชับลูกประคำแน่นกว่าเดิม เสียงสวดหยุดลงในวินาทีเดียว สายตาหลายคู่หันขวับไปทางประตูไม้หลังวัด ที่แง้มเปิดราวรอใครบางคนเข้าไปค้นต่อ ตำรวจหญิงหันไฟฉายไปทางประตูไม้ แสงส่องลอดช่องไม้เก่าเห็นฝุ่นฟุ้งในความมืด เด็กชายยกมือกระดอกแน่นกว่าเดิม เสียงสะอื้นแผ่วลงเหลือเพียงเสียงหายใจหอบ ใครมีไฟฉายอีกยกมือมา ตำรวจหญิงตะโกนชาวบ้านสองคนรีบควักไฟฉายมือถือ แสงสว่างสาดไปทั่วหลังวัด เงาพระยังยืนค้างริมฝีปากเม้มแน่น เสียงบานพับประตูไม้ลั่นเบา หาหะ ราวกับมีใครผลักมันเปิดกว้างทีละน้อย กลิ่นอับชื้นลอยออกมาปนกลิ่นธูปที่ริบหรี่ เสียงจิ้งหรีดเงียบลงเหมือนกลัวบางอย่างในห้องนั้น ตำรวจหญิงก้าวนำเข้าไป เด็กชายวิ่งตามมาเกาะชายเสื้อ อย่าเข้าไปนะในนั้นมี เสียงเด็กขาดห้วงสั่นเหมือนกลัวสุดหัวใจ แสงไฟฉายกวาดไปทั่วห้อง เห็นตู้เก็บหนังสือธรรมะ ผนังไม้ลายแตกเป็นร่อง เสียงหยดน้ำดังแหม่ๆจากคือบนเพดาน ชาวบ้านบางคนไม่กล้าเข้า ยืนลุ้นอยู่หน้าประตู ไฟฉายส่องไปเจอพรมเก่า หาหะ ที่มุมพรมมีรอยคราบดำ ตำรวจหญิงย่อตัวลองดึงชายพรมขึ้น พระคุณเจ้านี่อะไร เงาพระโผล่มาในกรอบประตู อย่างเงียบไม่ตอบ ดวงตาคู่นั้นมองจ้องไปที่พื้นใต้พรม ใต้พรมมีฝาไม้ ตะปูขึ้นสนิมเหมือนถูกตอกทับไว้นาน ตำรวจหญิงใช้ปลายไฟฉายเคาะ เสียงกลวงใต้พื้นดังตุบ หาหะ ใครมีชะแลง เสียงสั่งทำให้ชาวบ้านวิ่งไปหาของ เด็กชายก็มองพื้นร้องฮือในลำคอ พ่ออยู่ข้างล่าง ทุกคนในห้องเงียบกริบ เสียงไม้ฝืนกันดังเอียดเมื่อคนงานยกชะแลงมางัด ตะปูถูกแงะขึ้นทีละตัว กลิ่นสาบแรงกว่าเดิมพุ่งขึ้นแทนที่ลมหายใจทุกคน อย่าทำ อย่าเปิด เสียงพระดังขึ้นครั้งแรกมือคว้าตะปูที่ยังค้าง ตำรวจหญิงหันขวับผลักมือพระออก ถอยไป นี่ของกลาง เสียงฝาไม้เปิดอ้า เงาดำข้างใต้คล้ายโพรงลึก ไฟฉายสาดไปเจอผ้าห่มเก่า กองเศษจีวรที่ซุกอยู่ราวกับปิดอะไรไว้ข้างใต้ เด็กชายชี้นิ้วน้ำตาไหลพราก นั่นของพ่อพ่อใส่วันสุดท้าย มือคนงานสั่นแต่ยังค่อยๆดึงผ้าออก ใต้กองผ้ามีห่อถุงปุ๋ยเปื้อนคราบสีคล้ำ เชือกเก่าๆรัดปากถุงแน่นเหมือนเก็บความลับไม่ให้เล็ดรอด เสียงพระทุบอกพึมพำบทสวดอีกครั้ง แต่เสียงตำรวจหญิงดังกลบเสียงสวดทันที เปิดเลยดูให้หมดคืนนี้ มือคนงานหยิบมีดพกกรีดเชือก เสียงเส้นเชือกขาดแกรก กลิ่นคาวชื้นทะลักออกมาทันที ชาวบ้านที่ยืนดูข้างหลังถึงกับผงะถอย ไฟฉายส่องลอดปากถุง เห็นเศษผ้าขาวพันรอบสิ่งที่เหมือนกระดูก เศษนิ้วซี่ที่โผล่พ้นห่อออกมาแค่ปลายเล็บ เสียงเด็กชายร้องกรีด เงาพระทรุดตัวลงนั่ง เสียงพระสวดขาดห้วงกลายเป็นเสียงพร่ำชื่อใครสักคน ตำรวจหญิงเม้มปากแน่น เมื่อมองเลยถุงปุ๋ยไปยังอีกมุมโพรง ที่มีเศษเชือกขาดเศษจีวรและรอยคราบคล้ำที่ดูเหมือนลากอะไรบางอย่างไปซ่อนอีกฝั่ง ไฟฉายส่องตามรอยคราบไปจนสุดโพรง เสียงฝีเท้าคนงานกระทบไม้ดังเอียด โพรงใต้พื้นคับแคบแต่ลึกพอให้ซุกบางอย่างได้อีกมาก ตำรวจหญิงยกมือห้ามไม่ให้เด็กชายตามลงมา ชาวบ้านบางคนยกมือปิดปาก ลมหายใจอับชื้นในห้องเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ หัวหน้าข้างในยังมีต่อ เสียงคนงานตะโกนลอดโพรง แสงไฟฉายกระทบวัตถุบางอย่างสีเงา คล้ายกล่องเหล็กเก่าฝุ่นจับหนา ยกขึ้นมาระวังแตก ตำรวจหญิงก้มลงช่วยมือสั่นเพราะพื้นไม้เปียก กล่องเหล็กขึ้นสนิมด้านข้าง มีลายยันเก่าเลือนราง เด็กชายยืนกอดอกน้ำตาไหลไม่หยุด มองกล่องเหล็กเหมือนกลัวแต่ก็ละสายตาไม่ได้ พระยังคุกเข่าอยู่ตรงมุม ริมฝีปากสวดเสียงขาดห้วงเป็นคำฟังไม่ได้ศัพท์ ลูกประคำในมือกระทบกันเป็นจังหวะถี่ขึ้น เอามีดกรีดฝาออก เสียงตำรวจหญิงออกคำสั่ง คนงานค่อยๆใช้ปลายมีดงัด ฝาเหล็กเปิดออกพร้อมเสียงเอี๊ยดที่ทำให้ขนลุก ในกล่องมีถุงผ้าสีเหลืองซีด มุมถุงชุ่มเปื้อนรอยน้ำสีน้ำตาลเข้ม ทุกสายตาจ้องเขม็งเสียงลมหายใจอื้ออึงในห้องเล็ก หาหะ เด็กชายก้าวถอยเหยียบเศษไม้ดังเปาะ ตำรวจหญิงรูดเชือกถุง ข้างในมีเศษเครื่องราง ตะกรุดเงินเหรียญเก่า กับซองกระดาษสีน้ำตาลที่ผนึกแน่นด้วยเชือกกล้วย นี่มันอะไร เสียงตำรวจหญิงพึมพำมือจับซองกระดาษ ด้านข้างมีรอยคราบคล้ายรอยนิ้วมือเปื้อนเลือด พระเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นระริก ริมฝีปากเปรยเสียงแผ่วเหมือนรับสารภาพกับเงาในห้อง อาตมาทำเพื่อวัดเพื่อคนทั้งหมู่บ้าน เสียงตำรวจหญิงหันขวับ ทำอะไร นี่ซองอะไร พระไม่ตอบหยาดเหงื่อซึมตามไรผมใต้ผ้าเหลือง เสียงลูกประคำหล่นกระทบพื้นกลิ้งกริก ทันใดนั้นเสียงไม้ข้างหลังกุกกัก ชาวบ้านสองคนหันไปมอง มีเงาคนขยับผ่านหน้าต่างไม้หลังห้อง แสงไฟฉายไม่ทันจับได้เต็มตัว เหลือเพียงเสียงฝีเท้าวิ่งหายไปในความมืด ตำรวจหญิงชี้ไปทางหน้าต่าง ใครอยู่นั่น หยุดเดี๋ยวนี้ แต่เสียงฝีเท้ากลับเร็วขึ้น ราวกับมีใครอีกคนที่ไม่อยากให้ใครเปิดซองกระดาษนี้ออก เด็กชายเบิกตากว้างร้องเสียงหลง นั่นเขา เขายังอยู่ เขาจะทำร้ายอีก ตำรวจหญิงกอดซองแน่น แสงไฟฉายสาดไล่ตามเงาดำที่เพิ่งหายไปหลังต้นโพใหญ่ข้างกุฏิ เสียงฝีเท้าวิ่งฝ่าใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ ไฟฉายของตำรวจหญิงกวาดตามไปทัน เงาดำลับหายหลังต้นโพใหญ่ ใบโพสั่นสะท้านเหมือนมีแรงบางอย่างกระแทกผ่าน ล้อม อย่าให้หนี เสียงตำรวจหญิงตะโกนชาวบ้าน3-4คนวิ่งกระจาย ไฟฉายสาดเป็นวงพร่างพรายไปทั่วลานวัด เด็กชายยืนกอดอกแน่นดวงตายังมองซองกระดาษในมือผู้กุมสืบสวน เขาจะเอาคืนเขาไม่ให้เปิด เสียงเด็กเบาลงแต่แววตาแข็งกร้าวกว่าครั้งไหน พระยังคุกเข่าน้ำเสียงสั่นระริก หยุดเถอะของในนั้นมันต้องฝังไปด้วย ตำรวจหญิงหันกลับมามองพระเต็มตา นี่ใครสั่งให้ปิดหลวงพ่อรู้ใช่ไหม พระเงียบไปเสียงสวดเงียบสนิท มีเพียงเสียงหอบหายใจของพระกับเสียงฝีเท้าคนวิ่งไล่จับรอบวัด ไฟฉายของชาวบ้านสาดกลับมาทางกุฏิ เสียงคนตะโกน เจอรอยเท้า รอยใหม่ มีรองเท้าเปื้อนดิน ตำรวจหญิงไม่รอช้าเธอฉีกซองกระดาษออกทันที กระดาษเก่าๆหล่นลงบนพื้น เป็นกระดาษฟากหมึกเลือนลายมือขยุกขยิก แต่ชื่อที่อยู่ตรงหัวกระดาษทำเอาเงียบทั้งห้อง ชื่อใครนี่ชื่อคนหาย เสียงคนงานผวาเข้ามาดู บนกระดาษมีชื่อซ้ำกัน 3-4 ชื่อ แต่ละชื่อมีรอยกากบาทแดงขีดทับข้างหลัง กับวันที่เขียนกำกับคล้ายวันหายตัว เด็กชายชี้นิ้วไปที่ชื่อสุดท้าย นิ้วเล็กสั่นเหมือนจะหัก นั่นพ่อหนูชื่อพ่อหนู เสียงพระครางต่ำเหมือนสวดอ้อนวอนใคร น้ำตาหยดลงผ้าจีวรเปื้อนฝุ่น ตำรวจหญิงกวาดสายตามองกระดาษ ข้างล่างมีเศษซองอีกชิ้นร่วงลงมา ข้างในเป็นภาพถ่ายขาวดำเก่าขอบเหลืองกรอบ ในภาพมีเงาคนยืนเรียงหน้ากุฏิ กลางภาพคือพระรูปเดิม แต่เบื้องหลังคือกลุ่มชายฉกรรจ์ 2-3 คน ใบหน้าเหมือนใครบางคนที่เพิ่งวิ่งหนีเมื่อครู่ เสียงแตกดังปังจากข้างนอก ชาวบ้านวิ่งกลับเข้ามาหน้าซีด มันมีปืนมีคนยิงขู่ตรงหลังวัด เด็กชายร้องกรีดน้ำตาเปรอะใบหน้า พระผงะถอยไปติดผนังไม้ เสียงฝีเท้าหนักดังเข้ามาใกล้ เงาดำพุ่งผ่านหน้าต่างบานแคบตรงมุมกุฏิอีกครั้ง ตำรวจหญิงชักปืนประจำตัว ไฟฉายสาดหาต้นเสียง เสียงสุนัขหอนยาวในเงาคืนมืด เหมือนสัญญาณบอกว่ามีคนที่ไม่ยอมให้ความลับนี้ถูกขุดให้สว่างอีกต่อไป เสียงสุนัขหอนลากยาวไปทั่ววัด ใบโพปลิวลงกระทบหลังคากุฏิดังกรอบแกรบ ตำรวจหญิงหันปืนไปทางหน้าต่าง ไฟฉายส่องไปเจอรอยเลือดหยดบนวงกบไม้ เสียงฝีเท้าคนงานวิ่งมาหยุดหอบ หัวหน้ามันหนีเข้าป่าไปทางลำธาร เสียงชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนต่อ มีรอยเลือดเหมือนมันโดนยิงหรือโดนแทง พระที่ยังนั่งพนมมืออยู่มุมห้อง เงยหน้าช้าๆน้ำเสียงเหมือนละเมอ อย่าไล่เลยของมันต้องอยู่ใต้ดินอย่าให้โผล่ ตำรวจหญิงก้าวเข้าไปกระชากจีวรพระ เสียงจีวรถูกดึงดังกรอบ ใครอีกบอกมาใครอยู่เบื้องหลัง ดวงตาพระคลอด้วยน้ำตา แต่ริมฝีปากกลับยิ้มแผ่ว อาตมามิได้ทำคนเดียวทุกคนก็รู้แต่ไม่พูด เสียงเด็กชายสะอื้นขยับมาจับชายเสื้อตำรวจ ป้าเขามีห้องลับอีกอยู่ใต้กุฏิใหญ่หนูเคยได้ยินเสียงคน คำพูดเด็กชายทำให้คนในห้องเงียบ เสียงลมหายใจหนักขึ้น ชาวบ้านสองสามคนสบตากัน เหมือนรู้แต่ไม่เคยกล้าพูด ตำรวจหญิงพยักหน้า มือกำปืนแน่นกว่าเดิม ใครรู้ที่เปิดใต้กุฏิใหญ่พาไปเดี๋ยวนี้ พระสะดุ้งเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำ อย่าไปของพวกนั้นบาปมันแรงบาปมันไม่ยอมออกมา เสียงคลื่นลมค่ำคืนพัดเอากลิ่นธูปที่ยังคุกรุ่น กลบกลิ่นชื้นเน่าที่โชยออกมาจากโพรงเก่า ไฟฉายเริ่มสาดไปทางกุฏิใหญ่ ภาพเงามืดของอาคารไม้สองชั้นโผล่ในม่านหมอกกลางคืน เด็กชายเดินนำหน้าชี้นิ้วไปที่บันไดไม้ เสียงไม้ลั่นกรอบแกรบเมื่อทุกคนเหยียบตามขึ้นไป ชาวบ้านถือไฟฉายตามหลังมาเป็นสาย เสียงสุนัขหอนอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิม ข้างใต้อยู่ใต้บันไดหนูได้ยินเสียงตอนพระสวด เสียงเด็กพูดสั่นแต่ดวงตาแน่วแน่ ไฟฉายส่องไปเจอฝาไม้ปูพื้น มีรอยดินแดงเปื้อนขอบเหมือนเพิ่งมีคนเปิดใช้ไม่นาน ตำรวจหญิงส่งสัญญาณให้คนงาน มือหยาบหยาบงัดไม้แผ่นแรกออก ฝุ่นปลิวฟุ้งจนต้องยกแขนขึ้นป้องจมูก ใต้ฝามีช่องทางแคบมืดมองไม่เห็นก้นหลุม เสียงลมหายใจเด็กชายชักถี่ มือกำชายเสื้อตำรวจไม่ยอมปล่อย มีเสียงคนอยู่ข้างล่างได้ยินร้องทุกคืน เสียงปืนลั่นเปรี้ยจากป่าด้านนอก ตามด้วยเสียงหมาเห่าโฮก ไฟฉายสาดสะท้อนเงาคนวิ่งตัดแนวไม้เข้ามาทางกุฏิ เสียงคนงานตะโกน มันวนกลับมามีคนถือปืน ตำรวจหญิงก้าวไปยืนกำบังเด็กชาย มือกำปืนแน่นหันกลับมามองปากโพรงมืด ลมหายใจอับในห้องแคบ เสียงกุญแจเก่ากระทบพื้นดังแกรก ราวกับใครข้างล่างเพิ่งปลดโซ่รอคนเปิดลงไปดูความลับอีกชั้น เสียงกุญแจเก่าที่กระทบพื้น กลิ้งตกไปในความมืดใต้โพรง เงาลึกที่ไม่มีใครกล้าส่องลงไปจนสุด ลมหายใจของทุกคนอื้ออึงอยู่ในลำคอ ตำรวจหญิงก้มมองโพรง ไฟฉายสาดไปเห็นรอยไม้ผุ เศษผ้าขาวบางส่วนติดเศษฝุ่นปลิวว่อน เสียงเด็กชายสะอื้น มีคนเขายังอยู่เขาร้อง เสียงฝีเท้าหนักกระทบพื้นบันไดไม้ด้านหลัง ชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งขึ้นมากระซิบข้างหูตำรวจ พวกมันล้อมวัดมีรถกระบะจอดอยู่ข้างรั้วหลัง เสียงปืนลั่นอีกนัด เศษกระจกหน้าต่างแตกกระเด็นเข้ามา เด็กชายกรีดร้องตำรวจหญิงคว้าไหล่กอดแน่น เสียงหมาเห่าโหยหวนรอบวัดไม่ขาดช่วง พระที่เดินตามขึ้นมาโผล่หัวขึ้นจากเงา ดวงตาเหลือบไปมองโพรงนั้น ริมฝีปากพึมพำคำสวดเหมือนรำพัน อย่าลงไปอย่าให้แสงไฟส่องไปถึง เสียงไม้ใต้เท้าสั่นกรอบ ตำรวจหญิงใช้มืออีกข้างชักไฟฉายสำรอง ค่อยๆส่องลึกลงไป แสงสว่างสะท้อนขอบเศษเหล็กสนิมแดงเปื้อนขอบ ข้างในคล้ายคอกเล็กๆที่ต่อจากโพรง เสียงเด็กชายสะอื้นแผ่วลงกลายเป็นเสียงกระซิบ หนูได้ยินเขาร้องเขาขอให้ช่วย เสียงฝีเท้าคนงานค่อยๆปีนลงไปตามขอบไม้ เสียงลมหายใจลอดโพรง หัวหน้ามีห้องมีโซ่มีผ้าขาวคลุมอะไรสักอย่าง เสียงปืนลั่นนัดที่สามดังขึ้นจากลานวัด กระสุนเฉียดขอบฝาไม้แตกกระจาย เสียงชาวบ้านกรีดร้องวิ่งหาที่กำบัง ไฟฉายของคนงานใต้โพรงสั่น ข้างในมีคนเหมือนยังมีชีวิตอยู่ เด็กชายเบิกตากว้างยกมือปิดหูแต่สายตายังจ้องโพรง พระทรุดตัวลงพนมมือกลืนน้ำลายเหมือนสำลักคำสารภาพ อย่าเขาไม่ยอมไปเขาจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป เสียงคลานใต้โพรงดังแกรกกราก เศษฝุ่นร่วงลงมากระทบหน้าตำรวจหญิง ไฟฉายส่องเห็นแขนใครบางคนโผล่พ้นผ้าขาว นิ้วซี่กระตุกน้อย หาหะ เสียงหอบหายใจสั้นถี่ลอดขึ้นจากหลืบมืดที่มองไม่เห็นสุดทาง เสียงฝีเท้าจากข้างนอกใกล้เข้ามา แสงไฟฉายของคนร้ายสาดผ่านช่องหน้าต่างแตก เสียงปืนลั่นเปรี้ยใกล้ขึ้น พร้อมเสียงฝีเท้าหนักวิ่งตรงมาที่บันไดกุฏิ เสียงฝีเท้าวิ่งกระแทกขั้นบันไดไม้ดังปึงปัง แสงไฟฉายของใครบางคนสาดเข้ามาในห้อง เงาคนร่างสูงถือปืนยกขึ้นเล็ง เสียงลมหายใจแรงจนได้ยินชัดในความมืด ตำรวจหญิงยกปืนตอบ ผลักเด็กชายให้หลบหลังชั้นไม้เก่า เสียงเด็กชายร้องฮือในลำคอมือกำชายเสื้อแน่น พระยกมือพนมสวดเสียงกระท่อนกระแท่น ดวงตาสั่นระริกมองไปที่โพรง เสียงใต้พื้นยังมีเสียงหอบ กับเสียงโซ่ครูดเบาๆราวกับมีใครขยับตัวหนี อย่าเข้ามา เสียงตำรวจหญิงเด็ดสั่งเธอสบตาคนร้ายในเงามืด แสงไฟฉายของอีกฝ่ายส่องมากระทบดวงตาเป็นประกายขาว เสียงปืนลั่นใส่ฝาไม้ดังเปรี้ย เศษไม้กระเด็นแตกใส่ไหล่ตำรวจหญิง เธอกัดฟันยกปืนเล็งสวนกลับ เสียงปืนแลกกันกลางบันได เสียงชาวบ้านข้างล่างกรีดร้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน เสียงเด็กชายร้องไห้แทบขาดใจ เขาจะเอาพ่อหนูไปอีกอย่าให้เขาเอาไปอีก เสียงคนงานใต้โพรงตะโกนขึ้นมา หัวหน้าคนข้างล่างยังหายใจโซ่แน่นต้องตัด เสียงโซ่ครูดอีกทีเหมือนบาดใจทุกคนที่ยืนอยู่เหนือหลุม เสียงปืนเงียบชั่วขณะ มีเพียงเสียงฝีเท้าหนักเหยียบขั้นบันไดทีละขั้น เงาคนร้ายก้าวเข้ามาในไฟฉาย ใบหน้าครึ่งหนึ่งซ่อนในเงาผ้าคลุมหัว แต่ตาข้างหนึ่งแดงก่ำสะท้อนแสงไฟเหมือนสัตว์กลางป่า ของใครต้องอยู่ของมัน เสียงคนร้ายครางแผ่วปืนในมือสั่นแต่ยังเล็งตรง ตำรวจหญิงหายใจแรงประสานสายตาไม่กระพริบ มืออีกข้างกดเด็กชายให้หมอบต่ำกว่าเดิม เสียงฝีเท้าคนงานใต้โพรงยังเคลื่อน เสียงเลื่อยเหล็กเริ่มขบโซ่ดังแกรก คนข้างล่างส่งเสียงครางในลำคอ เป็นเสียงคนจริงๆที่ยังมีลมหายใจรอดริน พระยกมือสวดหนักขึ้นริมฝีปากพึมพำทียิบ ลูกประคำกระทบกันรัวเหมือนเสียงระฆังเล็ก แสงไฟฉายสะท้อนดวงตาพระที่แดงก่ำไม่แพ้คนร้าย เสียงเลื่อยใต้โพรงดังต่อเนื่อง เสียงฝีเท้าคนร้ายขยับใกล้เข้ามาอีกก้าว ลมหายใจหนักเหมือนสัตว์ร้ายพร้อมกระโจน ข้างนอกเสียงสุนัขหอนลากยาวก้องไปทั้งลานวัด ราวกับรอเสียงปืนที่จะลั่นอีกนัดในความมืดนี้ เสียงเลื่อยใต้โพรงยังขบโซ่ดังแกรกกราก เสียงหายใจขาดห้วงลอดขึ้นมาเป็นระยะ เหมือนเสียงคนที่รอความตายแต่ยังฝืนรั้งลมหายใจไว้ ตำรวจหญิงกดไหล่เด็กชายให้แนบพื้น ดวงตาจับจ้องปลายกระบอกปืนตรงหน้า คนร้ายขยับเข้ามาอีกก้าว รองเท้าบูทเปื้อนดินเหยียบเศษกระจกแตกดังเปาะ แสงไฟฉายสะท้อนคราบเลือดแห้งบนมือมัน เสียงฝีเท้าชาวบ้านข้างนอกหายเงียบ มีเพียงเสียงหมาหอนโหยหวนเหมือนกูร้องเตือนใครสักคน พระนั่งพนมมือหลับตาปากพึมพำที แต่ดวงตาแง้มมองเห็นเงาคนร้ายที่ยืนปิดทางบันได ราวกับรู้ดีว่าไม่มีทางหนีไปทางไหนได้อีก หลีกไป เสียงคนร้ายลอดไรฟันต่ำ ปลายกระบอกปืนสั่นแต่ยังเล็งนิ่ง ของมันอยู่ข้างล่างไม่มีใครเอาออกไปได้ ตำรวจหญิงกัดฟันมือชื้นเหงื่อจับปืนแน่น เสียงเลื่อยใต้โพรงหยุดวูบ มีเสียงครางเบาลอดขึ้นมาแทน เสียงเด็กชายเงยหน้าจากพื้นน้ำตาเต็มแก้ม พ่อพ่อ เสียงคนงานใต้โพรงร้องขึ้นมา ใกล้แล้วเหลือข้อเดียว เสียงโซ่ครูดกับเลื่อยขบกันเหมือนกรีดใจทุกคนบนพื้นไม้ คนร้ายคำรามต่ำ ขยับปืนเข้าใกล้ตำรวจหญิงจนแทบชนกัน เงาดำของมันบังแสงไฟฉายจนเงาในห้องยิ่งหนาแน่น เสียงฝีเท้าคนงานที่อยู่ใต้โพรงเร่งขึ้น แสงไฟฉายใต้ดินสาดขึ้นกระทบแขนซีดที่ยังไหวกระตุก เสียงปืนลั่นเปรี้ย กระสุนถากพื้นไม้แตกกระจาย ตำรวจหญิงผวาเด็กชายกรีดร้อง เสียงพระสวดกระชั้นขึ้นเหมือนจะกลบเสียงกระสุน ฝุ่นไม้ฟุ้งตลบ เสียงหมาหอนลากยาวประสานเสียงกรีดร้องเด็ก เสียงเลื่อยตัดโซ่ดังฉับสุดท้าย ก่อนเงาด้านล่างจะเริ่มขยับขึ้นมาในโพรง พร้อมเงาคนร้ายที่ยังถือปืนขยับจะเหนี่ยวไกอีกครั้ง เสียงปืนลั่นซ้ำกลางเงาห้อง กระสุนถากไหล่ตำรวจหญิงเลือดซึม แต่ในเสี้ยววินาทีเธอกดไกกลับสวนใส่หน้าอกคนร้ายเต็มแรง เสียงปืนกึกก้องฝุ่นไม้กระจายเงาคนร้ายทรุดฮวบลงตรงบันได ลมหายใจมันสะดุดเหมือนสัตว์ที่ถูกเชือด ตาเบิกโพลงจับจ้องโพรงมืดใต้กุฏิเป็นครั้งสุดท้าย เสียงโซ่หลุดจากข้อมือใต้โพรง คนงานก้มประคองร่างซีดขึ้นมา เป็นชายวัยกลางคนร่างกายผอมโซหนังหุ้มกระดูก ร่องรอยแผลเป็นเต็มตัวดวงตาขุ่นคล้ำแต่ยังพอมีแววรอด เด็กชายผวาไปกอดทันทีเสียงร้องไห้สะอื้นสะท้อนทั้งห้อง พระนั่งนิ่งมือพนมค้างริมฝีปากยกยิ้มจาง เสียงสวดสิ้นคำสุดท้าย บาปที่ฝังไม่มีวันกลบ ตำรวจหญิงหันไฟฉายไปส่องใบหน้าพระ ในดวงตาพระไม่ใช่เพียงความกลัว แต่มีรอยยิ้มแฝงชัยชนะเงียบงัน ใต้พื้นไม้ที่เพิ่งถูกเปิด ยังมีซอกโพรงอีกสายทอดลึกลงดิน เจ้าหน้าที่สาดไฟฉายไปเห็นกระดูกซ้อนทับเป็นชั้น หลักฐานที่หายไปตลอด10 ปีซ่อนอยู่ที่นี่มาตลอด เสียงเด็กชายสะอื้นกอดร่างพ่อ แต่แววตาสะท้อนไฟฉายกลับมานิ่งสนิท ราวกับรู้มาตลอดว่าความลับนี้อยู่ตรงไหน เขาคือกุญแจเดียวที่พาไปเจอหลุมศพซ้อนศพ พระหลุบตาลง เสียงรถตำรวจเสริมกำลังดังแว่วมาไกล เงาคนร้ายลมหายใจขาดคาบันได เสียงหมาหอนเงียบดับไปพร้อมเงาที่เคยซ่อนในวัด ค่ำคืนที่วัดนี้ไม่มีใครกล้าลืม คำสารภาพสุดท้ายถูกขุดพร้อมดินที่ไม่มีวันกลบได้อีกต่อไป สุดท้ายศรัทธาที่เคยศักดิ์สิทธิ์ พังทลายอยู่ใต้รากโพที่ไม่มีใครกล้าขุดมาก่อน